สวัสดีก็มาอยู่ที่ทะเลแล้วตอนนี้ กับอีปัวและ วิวชายทะเลที่แท้ทรูโอ้โห เราเพิ่งมาจากตลาดเนี่ยถ้าเดินไปด้านนี้ จะเป็นตลาดโอเคทุกคนอันนี้ ซอยไหนซอยนี้จะเป็นตลาดโอเคนี่ซอย market โอเคคือ เรามาจากตลาดนี้ และทางฝั่งนู้นเราพักอยู่ตรงฝั่งนู้นและตรงนี้ก็คือทะเลนั่นเองและ วิว ตรงนี้ก็คือเหมือนจะเกือบสุดชายหาดแล้วทางด้านนี้โอเค ประมาณนี้ สวยมาก เยอะมากมีต้นมะพร้าวด้วย วันนี้ก็มาชุดนี้เลย <laughs> อันนี้ พัชเชียวป้าว่าทุกคนพัชเชียวพัชเชียว <laughs> เขาเรียกอะไร คือแบบว่าแต่งตัวตามสบายตามใจฉันโอเค ก็นั่งรับลมชายหาดโอเคประมาณนี้ อันนี้